สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแอนครับวันนี้มาบวงสรวงรับบทเป็นอะไรยังไงครับ
รับบทเป็นลินดานะคะ จาก The Series The Psycho จิตปรุงแต่งค่ะ
ครับแล้วเป็นไงครับบรรยากาศการเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างปวดไหมฮะ
ก็เวิร์กช็อปที่ 2 วันติดกันนะคะ แรงมากค่ะ แล้วก็ยากสำหรับแอนในเรื่องของ mental physical emotional มากค่ะ เพราะว่าแอนเป็นคนที่แบบคิดมาก แล้วกลัวว่าแบบภาษาของแอนจะเป็นภาระของคนอื่นหรือเปล่า แต่ว่าทุกคนใน cast พี่หลุยทุกคนคือใจดีมาก แล้วก็สนับสนุนแอนมาก ๆ เลยค่ะ ก็อยากขอบคุณทีมที่แบบดูแลแอนด้วยค่ะ
ครับส่วนใหญ่เวิร์กช็อปจะเข้าคู่กับคนไหนมากกว่ากัน
ส่วนมากจะมีแซกค่ะ ใช่ แต่ว่าจริงๆเราก็mix and match อยู่แล้วค่ะ ใช่
แล้วเป็นไงครับหลังจากที่รับตำแหน่งมามีนอกจากมีงานนี้แล้วมีงานอะไรไหมครับ
ก็ตอนนี้โฟกัสในเรื่องของ The Psycho จิตปรุงแต่งก่อนนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มทำ sunscreen spray บริษัทของแอนเองค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมาก ต้องทาครีมกันแดดด้วย
ครับผมถ้าเกิดฝากถึงผู้สมัคร Supra ในรอบใหม่
ค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจสมัคร Miss Supranational Thailand ปีนี้นะคะ แอนอยากฝากให้ทุกคนมาแล้วก็ have fun ทำให้ดีที่สุด แล้วก็แอนเชื่อว่าทางกองจะเลือกคนที่เหมาะสมกับการเป็น Miss Supranational Thailand ปีนี้นะคะ ก็ส่งกำลังใจ good luck and do your best and have fun ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ฝากผลงานกับทางทีมงานด้วย
ค่ะก็อยากฝากทุกคนติดตาม
เชิญชวน
The Psycho จิตปรุงแต่งด้วยนะคะ เป็นละครแรกของแอน แล้วก็เป็นงานแรกที่เกี่ยวกับ acting จริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคน enjoy ดูซีรีส์นี้มากที่เหมือนที่แอน enjoy ถ่ายด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ